พร้อมกดยัง
เออรอไอ้ฟิลไง
โอเคเชียว รอได้เสมอ มาครับทุกคน กับมารันวงการวาโลวันที่หนึ่งมาดู ความวิทอิน ดิวีคมั้ง
อะไรพ่อทำอะไรพัง
วิชาผู้ฟัง
โอ้
เรียเรคคอร์ดพวกกูเรียว
เรื่องมากจังวะ
กัญชา
เดี๋ยวเราต้องกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
Monkey
<laughs>
Assassin เวสตา
ไปยังไหม
ใช่
แล้วก็จะตั้งชื่อตามคุณแม่แมรี่แอนแมคลอยซึ่งเป็นของสกอตแลนด์ที่ไปแล้วหนึ่งแสนแปด
เดี๋ยว
อายุ สิบแปดปี
ไปได้ไหม
เอกสารราชการส่งก็ภายในนี้ โลก เมืองชาแล้วก็คือ วิวทะเลและให้ความสำคัญกับความเปราะบางของสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งความกล่าวระหว่างที่ไป สกอตแลนด์เราจำได้ว่าแม่แล้วก็พี่เขากลับมาที่เป็นประจำที่ผู้ดูร้อง เพราะที่บอกด้วยว่าประเทศเพราะสนามใหม่นี้ก่อนเดินทางกลับไปซีเพื่อแบ่งปันความขัดแย้งทั่วโลกต่อไปค่ะ โดยการเดินทางไปสกอตแลนด์ครั้งนี้ของทรัมป์นะคะเป็นการเดินทางเยือนส่วนตัวห้าวันเพื่อที่จะโปรโมทอสังหาริมทรัพย์หรูของครอบครัวแล้วก็ หลักก็คือเล่นกอล์ฟนี่แหละค่ะขณะเดียวกันก็ใช้โอกาสนี้พบปะนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ของอังกฤษและบรรลุกรอบข้อตกลงการค้าและภาษีระหว่างสหรัฐ ยุโรปแต่ว่า น่าจะยังไม่มีข้อสรุป มักจะพูดถึงเขาในประเทศรัฐที่คุยกับเขาเป็นผู้บริหารจัดการที่เขา ว่าเขาที่สิ่งใดก็ตามที่แล้วรายได้ขึ้นก็อยากจะเป็นที่ช้อนให้เขาในนี้
อีกแล้วฟังน่าน่าจะพาไปเร็วๆ
และ
ก่อนที่หลักฐานจะหายไป
กอล์ฟ นี้ความแรงเดียวนะคะกอล์ฟที่แตกต่างจากกอล์ฟแรกนั่นก็คือสนามกอล์ฟ ฟาร์ อินเตอร์เนชั่นแนลกอล์ฟลิงก์ไอรีนอยู่ในเมืองไอรีน ปีหนึ่งเปิดในปี สองพันสิบสองแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะคือสนามกอล์ฟจอห์นที่เคนนาดีอยู่ทางฝั่งตะวันตกซึ่งเปิดใช้ในปีสองพันสี่
ครอบครัวนางสาวสาวิตรีอ่อนสุวรรณ
ทางยูนิเซฟนะคะก็ได้ไปติดตั้งเครื่องเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ในโรงเรียนที่สปปลาว หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแห่งด้วยกันนะคะโดยเทคโนโลยีที่ใช้ก็จะ เพราะว่าสภาพอากาศมันเลวร้ายไหมจะได้ป้องกันอันตรายจาก
เพลงเขาเพลงเขาไม่ดังหมดแล้ว
จากว่า มีเช่นเสียชีวิตนะคะมีเด็กที่เสียชีวิตจากสภาพอากาศเลวร้ายแบบนี้มากกว่าหนึ่งร้อยคนต่อวัน
เจอแบบแบบมือเด็ด
เพื่อเด็กในสหประชาชาติ
เจอลืมมอง
อุปกรณ์ที่
เสียเวลาว่ะเฮ้ย
ลอง
เรียลไทม์
ไปมอง
เครื่องเรียลไทม์ในโรงเรียนหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
มัน
เอาแม่
เจอ
ประชาชน
มันไม่เป็นเลย
ประชาชน
มันก็มัน
การ
ไปใช่ไหม
ที่เป็นอันตรายและที่ส่งความพยายามในการแก้ไข
ไป
คนไม่ขี้เหร่มันก็ขี้เหร่แล้วอะไรนั่นนะ
สภาพอากาศในภูมิภาคมีเด็กเสียชีวิตกว่าหนึ่งร้อยคนต่อวันจากมลพิษทางอากาศเชนโอคอน
นี่มันอะไรของมึงเนี่ย
เรื่องไหน
เนอร์ผู้จัดการฝ่ายนวัตกรรมของสำนักงานดับเจสเผยว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการ
รายการ
ที่เป็นอะไรไม่ใช่คาดการณ์จาก
กูเดินไปดีอ่ะ
ว่าคุณภาพอากาศจะที่ต้องเป็นอันตราย ข้อมูลแบบเรียลไทม์จากเซ็นเซอร์หลัก ท้องถิ่นเพื่อเกิดขึ้นมลพิษจาก อย่างรวดเร็วและดำเนินมาตรการป้องกันด้วย ล้อมด้านเอง เป้าหมายนี้ไม่ใช่แค่
เจ้าของปั๊มน้ำมันแสดงความเสียใจกับครอบครัวยอมรับว่าจะให้กำลังจากมาเห็นการโจมตีประชาชนเสียชีวิตมาก
เองก็จะ
ให้รัฐบาลไทยมาถึงความเสียหาย ซึ่งจนถึงขณะนี้รัฐบาลที่ไม่ติดต่อเข้ามา
ความ
ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
แทนการเรียนและโอเพ่นเอทีจะทำให้ทุกคน
ไอ้ฟิลมันมาอย่างวะเนี่ย
ด้วย
ผู้จะ ครูผู้ปกครองสมาชิกชุมชนหรือผู้ทั่วไป
ฮัลโหล ฮัลโหลเฮีย อะไรดีครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้โห
นำข้อมูล
คนอันนี้
ถ่ายทอดเข้าสู่โมเดล เอ ไอ เพื่อ
ลืมอ่านคนดูเลย
ไม่เหลือ
คนดูชื่อพัด
โดยตรง
ธารดนัย
ยูเซฟประเมินว่าสาเหตุที่เด็กเข้าสู่มลพิษทางอากาศพรากชีวิตเด็กไปได้ถึงห้าคน
มาคือเองกูเองอะ เมื่อกี้ไปเคลียร์
ต่อวัน
ปัญหา
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก
ชีวิตมา โหดมากพูดเล่น คนเราเกิดในชาติผมตายพอดี โอ้
ทีม
เปลี่ยนหน้า ยู ไอ การซื้อขายได้ว่ะ
โต
โอเคเลยอ่ะ โคตรดี อุ้ยโหลดไว้ด้วย
แบบนี้จะทำให้เบบี้เป็น
ยู ไอ ติดตั้ง skin ก็ก็เปลี่ยนใหม่นะครับทุกคน ดีนะ clean ขึ้น ไอเฟรมไม่มาใช่ไหมขอกด deathmatch รอนะ
เอาเลย
นะ
มายังโหลดในวาโลอ่ะ จะกด deathmatch รอ
นานเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
กดก่อนเลย
ทำไม มึงจะบอกมึงโกการ์เด้นอยู่เหรอ
ไม่ไม่
Match found.
โอ้ยเป็นสิวไอ้เหี้ยเจ็บว่ะบีบดีไหมวะ ไม่เอาดีกว่า
แผลเป็นนะมึง
เออกูเคยเป็นเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ฟิลเฟสรอเปล่า คิม เฟสเปล่า
จ้า เจ
เฟสเปล่า
๊
อ่าเจโห
ไอเฟรมมึงทำ เรซูเม่ยัง
ยังทำไม
ทำไมโบรยังชอบ
อืม
Cool. Let's go.
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เรียนกับเขาไอ้เหี้ยพรุ่งนี้กูกูรอดตัวไปกูยังไม่เต็มตัวเลย กูกลัวแบบ เขาไม่พอใจอะไรเงี้ยเขาแบบ ทำกันเกิน
เป็นไงล่ะมึงอีดอกวาโลอัปเดตมาไอ้เหี้ยชมกันจัดไอ้เหี้ยทำไมผมกระตุกเลย
That's three.
โดนเล่นของจริงโดนเล่นอีก
Reload.
ต้องด่าต้องด่าเกมปกติเกม
You're done.
โดนเล่นกับด่า
Ay, corazón.
มันต้องด่าเกม เกมอะไรวะ แต่ว่าอันนี้ตาย บอกว่าเกมนี้มันชอบมันนะ
ตายอยู่ชอบเล่น
Four there. Feeling sight. You disappoint me.
Blocking sight.
เป็นไง ใช้ชีวิตแบบเดิม New stage in ten. เอ๊ะนี่คืออะไร กูต้องรีคอมแล้ววะ
ทำไม
ไม่รู้อ่ะมันวิ่งแค่หนึ่งร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส เองอะคอมกูไม่เคยเป็นอย่างเงี้ย
จะต้อง
That's three. เฮ้ยหมุนอยู่ เป็นราชา
เพื่อนเพื่อนโอ้ แม่ง ไม่เคยแทบไม่ขึ้นหลักร้อยเลย เอฟ พี เอส ไม่ไม่ของมึงอะร้อยแปดสิบก็เยอะแล้วนะเพื่อนกูแม่งไม่เคยขึ้นหลักร้อยเลย
เออปกติมันวิ่งสามร้อยเหี้ยมันรันทด
บ้าพี่
จริงไหมเนี่ยวิ่งสองร้อยเหรอ
มึงลอง
เฮ้ย
เผื่อได้มัน
Reloading.
ว่าเกม
Enemy kill.
กูโหลดเวอร์ชัน Roblox
อืม มึงดูถูกราชาโลก
ไม่ได้เกมนี้กูรัก
ยัง ไง
Bye. Blocking sight.
น้องอย่าแหลมถือว่าพี่ขา แอร์
เฮ้ย
มากินหม่ำเด้ออาย
Be faster.
Cutting their vision.
มึงบอกใครวะ อ๋อ
Reload.
นี่กูยอมให้ซื้อ โคตรทำไปหัว ไอ้ไอ้คนเขาพูดอีสานแล้วแบบว่าไอ้คนที่มันใส่
Night night.
น้องกูโกโกวาเข้าเส้นเลยเนี่ย
I'm out of here.
มันโกโกวาเข้าเส้นโอโน่
Get out of my way.
ไมซิสเตอร์โกโกวาเข้าเส้น เงี้ยว
Au revoir, frérot.
ไม่พิเตอร์เฮ้ย
You want to play? Let's play.
จัดไหมลูก
ปกติผมไม่ค่อย
ออกเ
Gotta go.
เอากันน้ำเดือดเลย
My ult's ready.
ความจะรักษาจอไหมนะ คนไทยที่ทำให้ผิดหวังกูเป็นคนจีน
ความจริงใจคนจริง
อืม เชื่อกูไหมวะ กูก็มีหัวใจนะเว้ย
ชอบอ่ะที่วันนี้ต้องพูดอีสานกับเพื่อนสนุก พูดเลย
One by one.
เฮ้ย อีหยังวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันเกิดจังไส้ขึ้น
จบจบตอนนี้กูไปรีคอมก่อน
Who?
บอต้องรีบบอต้องรีบเล่นเลยจัดเลยมึงจัดเลยไง
เออ
I'm out of here.
Not enough.
พอมันพอมันบอกว่ามันมีคำคันที่มีคำนี้ทางของของ
See ya. My ult's ready.
อยู่ไหนวะกูถามเนี่ย
เมื่อไหร่อีเวนต์จะ กูจะ
สวดมนต์ตายกูรอด
อืม
ดีดีป่าวะดีเหอะ